สวัสดีครับผม เปิดกล่องลุ้นการ์ดวันนี้นะครับ ในมือผมก็คือกล่องนี้นะครับ Panini Mosaic Premier League ปี 2021-22 Blaster Box นะครับ ก่อนที่จะไปเปิดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมแล้วก็ซื้อกล่องได้ทางเพจ Facebook Ing's Cards นะครับ หรือว่าซื้อได้ที่ร้าน Shopee นะครับ กดรายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ มีลิงก์แปะอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกันเลยครับ กล่องนี้เป็น Blaster Box ครับ Exclusive ก็คือ Orange Fluorescent Parallel เนาะ เป็นสีส้มนะ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยไอ้สีส้มเนี่ยมันสวยจริง เดี๋ยวลองมาดูตัวจริง นี่กล่องนี้เราจะได้อะไรนะครับ กล่องหนึ่งก็มี 6 แพ็คนะครับ แพ็คละ 6 ใบ ก็ได้การ์ด 36 ใบนะครับ นี่ลุ้นลายเซ็นได้นะครับ กล่องนี้ลุ้นลายเซ็นได้นะ Blaster Mosaic Premier นะ แล้วก็ได้1 Silver แล้วก็ Mosaic 4 ใบ วิบวับ 4 ใบนั่นเองนะครับ ทีนี้ลุ้นอะไรลุ้นใบรันได้นี่ วันนี้ไม่ใส่ถุงมือดีกว่าเหลือเทปออก โอเค การ์ด 6 ซองนะ เอากล่องวางไว้ด้วย ให้รู้ว่าเปิดอะไรดีกว่า นี่ เปิดกันเลย ซองแรกนะ ใบแรกนะครับ แลมฟอร์ด คายวอลเกอร์ ปีเตอร์ โมเดอร์ วาร์ดี้ เคสเวล วิลทูวินนะครับ โมเสส นี่ได้หนึ่ง วิบวับละ ต้องเอียงดูอย่างนี้ก่อน เผื่อมันมีอะไรเด็ดๆนะ อลิซง ที่แคส ซูมาเล่นะ กริซึม เบรกเอาไว้เป็น จอร์จเซอร์เกน จากนอริชนะ ซองที่ 3 อ้าว ตัวเดิมเลยเฮ้ย <laughs> กล่องนี้มันกล่องนอริชนี่หว่า KR เอกูเลียน โฮเกต จอร์จเซอร์เจน เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เบสนะ อันนี้เป็นเบส แล้วก็ orange ก็เป็น จอร์จเซอร์เจนอีกครับ โอ้โห ผมได้ครบแล้วมั้งเนี่ย ดูครับ โอ้โห นี่มันคือกล่องนอริชชัดๆ ซองที่ 4 จาคอบแรมซี่ ซาฮา แวโดซินวา ไวแม็กนิว ออเรสเป็น จาเมล เรวิส นิวคาสเซิล ก็สวยอยู่นะ เข้าสีส้มนะ ซองที่ 5 โอเค ไม่มีอะไรครับ เจมส์วาร์ดเพาส์ ไอด้า ไมตี้แคส เป็น Prism Breakaway Fraser ลองสุดท้าย ไวหน่อย 6 แพ็คเอง สุดท้ายนะครับ เป็น ทอม เดวีส จอห์น แม็กกินส์ อาร์มสตรอง เอเตโบ ลิส เจม silver เป็น เมดา ผมจะ recap ให้ Breakaway ตรงนี้ก็เป็น Orange นะ เนี่ย ผมได้สีส้มมา 3 ใบเหรอ 3 ใบ ตัวนี้ มี โมเสส Prism เนาะ 3 ใบ แค่นี้ เนี่ยที่ได้ <laughs> ต่อไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจเปิดกล่องเล็กๆอย่างนี้นะครับ จะได้เอาไปดูนะว่ามันจะได้อะไรไหมอะไรเงี้ย หรือว่ามันเป็นแนวทางในการสะสมนะ ก็ซื้อการ์ดได้ที่ไหนก็ทางเพจ Facebook แล้วก็ร้าน Shopee ก็มีรายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม